วิ่งยัด วิ่งยัดแล้ว ไหวแล้ว สูนแฮง กำหมัดแล้ว
เออ
ไหวแล้ว สูนแฮงแล้ว 12 เกจอยู่ไส ไอ้เหี้ย ลูกสลักให้พ่อมึงยิง เฮ้ย กด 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 เฮ้ย
แป๊บ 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 ใจเย็น ใจเย็น เอายามานำก่อน ถ้าแป๊บนึง ใจเย็น แป๊บนึงครับ
อย่า คือยังเด็กน้อยคือเอาอีโต้ฟาด
มันบ่พอ
ไอ้กุญแจคีย์การ์ดอยู่ไหนวะ
ไอ้เนี่ย
โอ้ย หายใจมาทั่วท้องแล้ววะแม่งเอ้ย กูสูน เฮ้ย มึงบอกลูกคีย์การ์ดอยู่ไสบ่ โคตรแม่มึง มึงสิอุบอิบหาโคตรพ่อมึงบ่
ใจเย็นเฮ้ย ใจเย็น
เออ
เกมหยังวะ
เกมทำฟาร์ม
โอ้ย ลีน่าเบรกเอานี่แหละ ทางออกก่อน
ศูนย์ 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 ศูนย์
อายุชั้น 2 นะ
ศูนย์ก็
เชี่ย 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 ลืมเอายาพารามา ผู้ใดเปิดเซฟ เสียงคนเปิดเซฟ
เซฟฟี่ มองกลาง มองกลาง
อยู่ไสวะ ตรงไหน ตรงไหน
เฮ้ย ลูกซอง ไอ้เหี้ย กูลูกซอง
บ่แม่นละ
กำลังดัก ดัก
พอติ
นั่นแหละนะ ดำปี๋นั่นแหละ
เหี้ย ยิงบ่ถืก
ยิงไปโหลด เสิร์ชของกัน
เฮ้ย โอ้ คน ไอ้เหี้ย ตายปะวะ มันตายปะ มันตายปะ มันบ่ตาย มันบ่ตาย
ถอย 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 ไอ้ลูกซอง ไอ้ลูกซองเดินนำ
ระเบิด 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 เอ้า จิโยนระเบิดเมื่อกี้ ตายปะ ตายปะ <laughs> ตาย
ตาย ปิดประตู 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 ปิดประตู
ปิดให้แน่ ปิดให้แน่ ปิดให้แน่
แม่มึง
ใจเย็น ใจเย็น บ่รอดแล้ววะ
ใส่แม่งโลด ย่านหยัง
แป๊บนึงดิ ใส่กระสุนอยู่ เอ้ย พันแผลอยู่
ยิงกูหาแม่งบ่
แป๊บนึงเด้อ พากระสุนก่อน หนึ่ง
ยิงกูหาแม่งบ่ มึงมาแม่
ใจเย็นเฮ้ย
มึงมาแม่ มึงมาแม่
เอาก่อน
มึงซ้ำใด ซ้ำใด มึงจักค้อนๆ หน่อยไปแล้ว
ค่อนข้างว่ะ แล้วยิงอย่างเดียว
พาก่อน เจ็บว่ะ
เอาไว้ให้กู
พาเสร็จไป พาเสร็จไป
สกรรมหัว เดี๋ยวมาหิวเลย ลูกพี่ครับ ลูกพี่ฟ้าวดีครับ ลูกพี่ฟ้าวดีครับ
เอาครับ เอาครับ ไอ้เหี้ย มึงยกมาเลย ไอ้สัตว์
ถอย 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 รีโหลด
เจ็บ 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 เจ็บ
ถอยก่อน ถอย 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 ปิดประตู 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 ปิดประตู
ไอ้เหี้ย
ว่าปิด
เสียงไผ
มึงค้างหาแมงบ่ เดี๋ยวมึงค้างนี่แหละ
คือยังถือได้เลยวะ
กระสุนก็สิหมดแมงเอ้ยพกมาหน่อยพด
จะออกไปยังไงอะ
ก็กูเหลือ 13%ปวดก็ปวดแมง
มันออกยังไงอะ ออกข้างแสงบ่เป็น
มันโตมันเปิดสวิตช์อะ เดี๋ยวพาเปิดสวิตช์ เดี๋ยวเซิร์ชขอปักฮานี่ก่อนว่ามีปืนเล่นหรอวะ โอ้ยนี่บอทนี่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไผ
ถอยถอยก่อนถอยมาก่อน
ยิง เวนเอ้ย
เซิร์ช เซิร์ชของอยู่เดี๋ยวเฝ้า
เปิดไปกิน
พอเห็นละ ข้างล่างข้างล่าง เจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ย เจอบอสเจอบอสไอ้สัส
ถอยก่อนถอยก่อน ถอยถอยถอยอย่าบังอย่าบังกระสุน
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว ลืม
แม็กกันแม็กคือกันถอยถอยถอย
ลืมกินยาแก้ปวดไอ้เหี้ย ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน กินยาให้กูเร็วๆเนี่ย
เออสติลทูรันพ่อมึงอ่ะ
ไปก่อนเด้อเตะกลับของเก่าเด้อ
กลับรถกลับรถ กระสุนเบิร์ดกระสุนเบิร์ดยิงมาเนี่ย
ยิงอยู่ยิงอยู่โอเคตายตายตาย
สวย
ไอ้สัตว์นี่ มันก็เดือดแต่วะ วัดนี่มันโหดโอ้
ข้างแสงเนาะ เสียงตีน เสียงตีนเสียงตีน
Looks
โอ้ยอยากเก็บตัวกับสิเมิดว่ะ
มีหน้ามานำเด็ด แหลกเลยวะ อุ้ยลูกเบิด ข้างล่างเตะ 190
ขึ้นมาก่อน ถอยถอยถอยสิปาระเบิดถอยก่อนขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ลูกเบิด ขึ้นไปขึ้นไป ไปแล้วขึ้นไปแล้ว แป๊บนึงนะใส่ลูกก่อน
ตาย
สวย เอ๊ะชิบหายละ
ถอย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 กลับถอยกลับมองเก่าถอยกลับมองเก่า
ว่าลูกเบิด เฮ้ย
เออล้างเข้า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 ไอ้มอน
เอ้า
เออไอ้แม่มึงเอ้ย
มันอยู่ไสวะ
ขนาดขนาดยืนนิ่ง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 
มันอยู่ไส
ตรงบันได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 
ชิบหายละ ยัดเลยละกัน
ต่อชาติ
อันนี้ละ ไอ้เหี้ยสองตัว
สองตัวโอ้โห